ผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผม อยู่ที่ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะครับผม มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ วันนี้จะมาฉีดวัคซีนนะครับผม เป็นเข็มที่2นะครับผม เพิ่งเข็ม2ครับผมเป็นของไฟเซอร์นะครับ เดี๋ยวมาดู ว่าคนจะเยอะไหมนะครับผมแป๊บนึงครับ นี่เช้ามาประมาณ 7 โมงนะผมมาต่อคิวก่อนนะครับ บรรยากาศเป็นไงครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมไปต่อคิวก่อนนะครับผม โรงพยาบาลกว้างขวางมากเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปเดินก่อนต่อคิวกันนะครับ ดูลงทะเบียนตรงไหนก่อนนะครับ อ๋อนู่น เข็ม2ครับ เป็นแอสตราแล้วก็ไฟเซอร์นะครับเข็มที่2โอเคครับเดี๋ยวไปต่อคิวนะครับผม ระหว่าง รอนะผมนี่ได้คิวมาแล้วนะครับ ต้องรอเขาจะเริ่มประมาณ 8 โมง เช้านะครับผม ซึ่งเราไปเอาคิวมาแล้วนะครับเมื่อกี้ นี่ก็ต้อง รอสักพักหนึ่งนะครับผม อีก15 นาที ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้เมฆหมอกนะครับผม คนก็แน่นอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับผมหลังไปฉีดวัคซีนนะครับเข็มที่2มานะครับผม เพิ่งเข็ม2นะครับผม เรา อาจจะช้าหน่อยครับไม่เป็นไรครับผม ก็เข็มแรกเป็นแอสตราเซเนกาแล้วก็ เข็มที่2เป็นไฟเซอร์นะครับผม เข็มที่3น่าจะ boost เป็นไฟเซอร์เหมือนเดิมนะครับผมเห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกไว้เว้นระยะเวลา 3-6 เดือนนะครับผม ซึ่งสถานที่ฉีดนะครับ ก็ ในเป็นที่เดิมนะครับผมที่ โรงพยาบาลนะครับผมศูนย์การแพทย์นะครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับ ก็ อาการเมื่อวานนะครับก็ ตอนฉีด นี่ไม่ปวดไม่ค่อยเป็นไรนะครับผมหลังจากกลับมาบ้านตอนเย็นนี่โอ้โหผมนี่ แขนยกไม่ขึ้นนะครับผม แล้วก็ไข้ นิดนึงกินยาไป2 เม็ดแล้วก็นอนโอ้โห นี่เพิ่งตื่นประมาณ 10 โมงครับผมเช้ามาละสายแล้วล่ะก็ยังปวดอยู่นิดๆ ซึ่ง ก็ผลข้างเคียงก็น่าจะประมาณนี้น่าจะไม่มีอะไรมากครับ ร่างกายแล้วก็ ภูมิคุ้มกันของเรา น่าจะปรับไม่ทันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งถ้าไม่หยุดนี่แย่ครับผม เพราะว่า วันนี้เป็นวันหยุดร้านพอดีพรุ่งนี้ก็ไปขายของต่อนะครับ ซึ่งผม ขายอาหารตามสั่งนะครับผมอยู่แถวแถว มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นร้านอาหารเล็กๆเนาะ อาหารบ้านๆตามสั่งนะครับผมสั่งอะไรก็ได้งั้นเลยนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ ฝากไว้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม KPY ทำกินเที่ยวนะครับผมพยายาม จะลงวิดีโอลงคลิปบ่อยๆนะผมแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาครับผม ปิดร้านดึกนะครับก็ประมาณ เที่ยงคืน ถึงตี 2นะครับ ตื่นมาก็ 9:30 ไปตลาดนะครับ บางทีอาจจะ ตอบช้าหน่อยนะครับผมแต่เข้าไปตอบทุกคนแน่นอนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม KPY ทำกินเที่ยวครับ